ระวังระวัง
ครับอันนี้สวนเงาะที่ อำเภอเขาสมิง จังหวัด จันทบุรีครับ ในสวนเงาะกำลังสุกเลยครับ เยอะเลย เยอะเลยครับกำลังสุกเลย ปีนี้เงาะราคาดี ครับโอ้โห เนี่ย ลูกใหญ่ ๆ เลยครับ เงาะ โอ้ต้น เยอะแยะเลยครับ นี่มาเห็นของจริงนะครับ ผมโอ้นี่อันนี้ยังไม่สุก อีกรุ่นหนึ่ง กิ่งอ่อนเลยครับ โอ้ นี่ กำลัง ต้นหนึ่งก็ประมาณ200กิโลครับ ตามเจ้าของสวนเป็นเพื่อนกับแฟนนะครับ อันนี้ เพื่อนกับแฟนแต่ ดกมากครับ ต้นหนึ่งประมาณ200 ถึง 300กิโล ฝั่งโน้นก็จะเป็นมังคุด ผสมเงาะเงาะกับมังคุด เยอะมากครับ ใครอยากมาเที่ยวนะครับ เส้นทาง ก่อนถึงตราดนะครับเขาเรียกว่า สี่แยก แสนตุง เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็ ถึงตรงนี้มีเงาะเยอะมากผลไม้ใครอยากมาเที่ยวก็มา อันนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ มีการได้แวะเข้ามา ครับ เยอะทั้งหมด 15 ไร่ ลูกใหญ่ๆ สวยๆนะครับ ใหญ่ๆสวยๆครับ ครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ